หลังจากที่เทปที่แล้วมาดามได้พาคุณผู้ชมไปดูการทำข้าวปุ้นแบบโบราณหรือที่เรียกว่าขนมจีนรวมทั้งขั้นตอนการทำข้าวโป่งแบบดั้งเดิมในงานบุญผะเหวดจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมาดามยังอยู่ในงานบุญผะเหวดหลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าพระเวทเนี่ยมีความหมายว่ายังไงพระเวทในที่นี้ก็คือเป็นการออกเสียงตามสำเนียงอีสานค่ะมาจากคำว่าพระเวทซึ่งหมายถึงพระเวสสันดรนั่นเองค่ะ ประเพณีบุญผะเหวดหรือบุญเดือนสี่นั้นสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้าในพระพุทธศาสนาซึ่งชาวอีสานยึดถือและปฏิบัติกันมาช้านานถือเป็นงานบุญใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ค่ะ และหนึ่งในพิธีการสำคัญนั้นก็มีการจัดขบวนแห่พระเวสสันดร สิบห้า ขบวน สิบสาม กันแสดงให้เห็นถึงพระชาดกชาติปางสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องทานบารมีก่อนจุติมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ประตูสาเกตนครนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดประตูทางเข้าบึงพลานชัย อีกไฮไลท์สำคัญของประเพณีบุญผะเหวดนะคะนั่นก็คือขบวนแห่เวสสันดรชาดกค่ะซึ่งมีทั้งหมดสิบสามกันค่ะแล้วในขบวนแห่นี้นะคะจะบอกเล่าถึงชีวิตของพระเวสสันดรรวมทั้งคาถาสำคัญต่างๆด้วยนะคะและท้ายที่สุดนะคะการบำเพ็ญเพียรและการให้ทานของพระเวสสันดรได้ส่งให้กลับกลายมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าในที่สุดค่ะ
วันนี้เราได้เห็นผู้คนหลั่งไหลมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งด้วยแรงศรัทธากันนะคะเพราะชาวบ้านเขาเชื่อว่าถ้าร่วมงานและฟังเทศน์มหาชาติครบทั้ง สิบสาม กันจบภายในวันเดียวอานิสงส์จะดลบันดาลให้ไปเกิดในศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นดินแดนแห่งความสุขตามพุทธคติค่ะ
โอ้เจอน้องคนสวยพอดีนะคะสวัสดีค่ะเป็นคนร้อยเอ็ดหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ เป็นคนยโสธรค่ะ
ยโสธรแล้วทำไมมาดูที่นี่ได้เพราะอะไรคะ
อ๋อทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ
เหรออ๋อแล้วมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
มาตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วค่ะ
สี่โมงเย็นนะคะโอ้โหข้างหลังมีช้างด้วยเนาะ อู้ดูแล้วดูมาทุกปีแล้วปะคะ
อ๋อ ปีนี้ปีแรกค่ะ
ปีแรกดูแล้วเป็นยังไงบ้างเออ
ก็สวยงามอลังการค่ะ
ค่ะอยากจะเชิญชวนคนที่จังหวัดภาคอื่นๆมาดูยังไงได้บ้างคะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องภาคอื่นๆนะคะ มาชมประเพณีอีสานบ้านเรานะคะ
ค่ะดูแล้วประทับใจ
จะประทับใจค่ะ
ค่ะโอเคเยี่ยมเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราในที่นี้หมายถึง
ขอแทรกขบวนนี้ด้วยนะคะสวัสดีครับทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรเร็ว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 เดินขบวนทำอะไรเอาเอาไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน พูดเลยพูดเลยมาทำอะไรคะในวันนี้
เดินขบวนครับ
เดินขบวนนะคะจากที่ไหนเนี่ย
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดมาจากโรงเรียนอะไร
มาจากค่ายทหารครับ
อะไรคะ
มาจากค่ายทหารครับ
ค่ายทหารเอาเป็นนายพลทหารเหรอ
ครับ
อ๋อซ้อมนานเนี่ยเดินอย่างเงี้ย
ไม่นานครับ
ไม่นานเดินอย่างเดียว
ครับ
อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านยังไงได้บ้าง
ก็มาทำบุญกันเยอะๆครับ
ตอนนี้เราเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยในบริเวณงานด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่ เป็นไงคนเป็นคนร้อยเอ็ดเลยป่ะคะ
ครับเป็นคนร้อยเอ็ดโดยกำเนิดครับผม
โอ้โหแล้วคนนี้ได้ทำหน้าที่หลายอย่างเลยนะ
ครับได้ทำหน้าที่หลายอย่างทั้งเป็นคนร้อยเอ็ดชาวจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยและเป็นเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยในงานนี้ด้วยครับผม
อ๋อค่ะเป็นยังไงเรามาดูทั้งดูความเรียบร้อยด้วยแล้วก็ได้ชมงานไปในตัวด้วยยิ่งใหญ่ขนาดไหนบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับนี่เป็นงานใหญ่ระดับจังหวัดของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งและก็ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยให้ความร่วมมือกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเราให้ความร่วมมือกันแล้วก็ในในส่วนของการรักษาความปลอดภัยเป็นไปด้วยดีครับไม่มีปัญหาเลยครับอยากเชิญชวนประชาชนทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับนี่เป็นงานประเพณีที่เก่าแก่ที่สุด
ค่ะ แม่วันนี้เราเจอคนหนุ่มอารมณ์ดีนะคะเป็นซุปเปอร์สตาร์ดาราดังนะคุณนีโน่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาถึงร้อยเอ็ดเป็นคนที่นี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ แต่ว่ามาที่นี่บ่อย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะครับ ก็มาเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าร้อยเอ็ดมีอะไรให้เที่ยวอีกเยอะแยะมากมาย และก็เป็นจังหวัดที่ ที่น่ามาอีกหนึ่งจังหวัดของภาคอีสานเลยทีเดียว
ค่ะ อ๋อค่ะเสน่ห์อะไรที่ประทับใจมากคะ
ผมว่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรม แล้วก็เป็นเรื่องของความน่ารักของคน
อืม
ชาวร้อยเอ็ดนะครับที่มักจะมีอัธยาศัยทัก
ค่ะ
ทักทายกันแบบจำกันได้ตลอดเวลานะครับ
<laughs>
แล้วก็น่ารักตลอดเวลาให้ความความเป็นกันเองกับเราเสมอ
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้เป็นงานบุญผะเหวดซึ่งเป็นประเพณียิ่งใหญ่ของชาวร้อยเอ็ดนะคะเออเรามาดูเนี่ยมาอยู่ในร่วมเหตุการณ์ด้วยแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
นะครับ ดีใจครับ แล้วก็ปีนี้ทางจังหวัดจัดได้ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับ ก็เป็นที่น่าน่าพอใจ ผมว่า เอ่อถ้าปีหน้าใครมีโอกาสนะครับ ก็ลองมา ผมว่าร้อยเอ็ดมี มีทั้งวัฒนธรรมและที่เที่ยวเยอะแยะนะครับมีอีกหลายอย่างให้ให้ค้นหานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากไว้เลย เพราะว่าผมว่า เป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์อีกจังหวัดหนึ่ง
ค่ะแล้วยิ่งวันนี้ยิ่งประทับใจใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ดีดีมากครับ วันนี้ดีมาก
ค่ะค่ะนี่เป็นคำฝากของคุณนีโน่
นะครับ แล้วก็เห็น ไม่ได้มา สี่ห้าปีแล้วก็
อ๋อ
ภูมิใจว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยร้อยเอ็ดเจริญไปในทางที่ดีด้วยไม่ใช่เจริญแบบเละเทะเจริญแบบเจริญแบบสวยงามขึ้นครับ
เหรอ ค่ะ อืมค่ะ และนี่คือภาพรวมของประเพณีบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของขบวนแห่นะคะ พระเวสสันดรชาดก แล้วก็ความที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่ยึดมั่นในศาสนา และที่สำคัญเราได้เห็นความพร้อมเพรียงของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยค่ะต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดมาเก่าแก่ยาวนาน แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับคนรุ่นนี้สมัยนี้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย